กว่าไปก่อน
พี่พี่คิดเฮียอะไรเยอะ สิบเก้า
มึงชนะแล้วไป มันดวลกันตั้งแต่ทอยเต่าแล้ว
ชนะก็เฮียแล้วพี่พี่ดูเด็กผมด้วยพี่เดี๋ยววันนี้ฉันจะเก็บเองศูนย์สี่อะ หนึ่งด้งแล้วผ่านเลย
เลิกเลยผ่าน
Draw ฉันรู้ว่านายอยากได้โดนห้าพันที่ลีเดอร์
เออ
ผ่าน
ไม่ทำอะไรได้ก็เจ็บจุด
ไม่บอกไม่ได้เฮีย
ไม่บอกกูอ่านเอง
ก็คือว่าก็อ่านได้ด้วยว่ะ อ่าหนึ่งด้งเมื่อตีถ้ามีคอร์สแปดหรือมากกว่าอยู่ในสนาม เค โอ สี่ต่ำกว่า ถ้ามีคอร์สแปด
โคตรโหด
รอกูไปก่อนนะ รอสักสี่ turn
เจ็ดเบนนิต
เข้าเลย
ผ่านจ้า
รอ
กูจะยิงทุกตัวที่มันทำท่าจะเป็นคอร์สแปด
พี่ดูใช่ไหมตัวแค่นี้มันคอร์สแปดได้ด้วย
หมายความว่ากูจะยิงทุกตัวไงรอกูมี รอกูมีใบไล่ก่อนนะ
ใจหนึ่งกูมีเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมึงทำอะไรได้
จั่ว บวกสาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยหก นานี่
เป็นเจ็ดละ
เหี้ยมันน่าจะบวกพลังสักพันหนึ่ง
Active Main เลสการ์ดใบนี้ชี้กลุ่มหมวกฟางหนึ่งใบคอร์สบวกสอง
เจ็ดเก้า
คอร์สเป็นเก้า จากนั้นถ้ามีคอร์สแปดหรือมากกว่าในสนามจะจั่วดิน
คนเก้า
หกพันที่ leader เค โอ
เออดามิตาย ไอ้นี่หกพันใช่ไหมหรือเจ็ด
เจ็ดตั้งหากล่ะ
เฮียป้องกัน
เจ็ดพันที่ leader
รับ
หมดแล้วฮะฟูผ่าน
เครียดเลยเตาหน้าก็เป็นโจทย์ <laughs> เป็นคนแบบไหนดีวะ
อย่างนั้นแหละ
กูเป็นคนแบบไหนหกพันนะตายเปล่าวะ
ตายพี่เอาอะไรเยอะ
<laughs> ชิราโฮชิดิ
ชิราโฮเช
เกิดสาม ทิ้ง ทิ้ง ผ่านเทิร์น
หกลง
เฮ้ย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 
โรบิน แต่ทำเทคไม่ได้นะ
อ่ะรอคอร์สแปดเมื่อตีนี่เมื่อลงมาตี
Active ชี้คอเป็นแปด
เฮีย
จวดดิส
เฮียกูต้องตีมัน ตัวไม่อันตรายกว่าที่คิด
ทิ้งจินเบย์
รู้สึกว่าจะแพ้วะคิดไปเอง
ติดหนึ่งดงแล้วผ่านเลย
เฮ้ยเฮียมันไม่ตี
ตีทำไมอะ
ประสบการณ์สู้กับ enel กว่าสามสิบปี
เขามาเซิร์ฟกูมีแต่ enel ไอ้เหี้ย สำลัก
ประสบการณ์ต่อสู้กับเอ
อยู่โว้ย
แต่ กลัวกูกลัวเราชี้ตาย
ง้างรอเลย ตายใครไปชมไปขาดไว้
ลง
เออเอาเป็นว่า
จั่ว
คาตามีคอร์สแปดเราคอร์สเก้า
บึ้ม
เฮ้ย อันนี้ของแท้
ผ่าน
ตายแบบไม่สนคอร์ส
แล้วกูก็เพิ่งมาถามตอนผ่านเทิร์นไปแล้ว แล้วมึงก็เพิ่งนึกได้กูก็เออว่ะไอ้เหี้ย
ใช่ผมก็เพิ่งนึกได้เหมือนกันใช่อ่ะ
มันข้ามเทิร์นไม่ข้ามเอาเดี๋ยวก่อนนะ ไม่เป็นเออกันหมด ที่ผ่านแล้วกูจะเคลียร์ตัวใหญ่มันไม่ได้อย่างนั้นเหรอ มีแค่กระสุนดำ
แขนของ
เดี๋ยววะ ห้าพันที่ลีเดอร์
เฮ้ยมันไม่มีรัดหรอกกูรับ
ไม่มีรัดเออไม่มีรัดเออ
อะไรทำอะไรได้ไม่รู้
จ่ายหนึ่ง ชี้คอร์สเป็นสิบเอ็ด ถ้ามีคอร์สสิบอยู่ในสนามได้รับรัชหมื่นลีด
รับ
ผ่าน
คนช่วย
ไม่มีเออไม่มีเออ
กูโดน กูไม่รู้
โด
ฮาลีด
โดกำอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมว่าวางไว้อย่างนี้ดีกว่าจะได้รู้อีก
เอาไงดีวะ
หิวก็ต้องหิวลูกกระโปต้องจ่าย
ไม่ขาด เราแบบไหนเลย
เด็กมันปัญญาอ่อนอาจารย์
หมื่น
หมื่นเท่า
อืม เฮ้ยเก่งจะตายเนี่ยผมโดนแบบหนักหน่วงเนี่ย
ป้องกันด้วยเฮราคลัส
ผ่านละครับ
ไม่ตีด้วย
ไม่ไป
ได้เลยพี่ชายโร โรง
นี่กูลืมอ่ะ กูลืมกูนึกว่ามันยืนหกพัน
เฮ้ยกูขำเลย
กูก็ลืมว่ามันต้องติดหนึ่งด้ง เห็นมันมีคอร์สแปด
ขอเป็นเก้าแล้ว
เชี่ย กูอยากใส่คาตาคุรีแล้วอะ
สับมือทำเซียนก่อน ทำไปทำไมไม่รู้
กูอยากใส่คาตาคุรีแล้ว เออคาตาคุรีแม่ง ทำร้ายใครไม่ได้เลย แล้วคุณฟูลี่ไปไหนแล้วนะ
ทำท่าเยอะทำไมไม่รู้สิบเก้า
กูว่าแล้ว
เลย
เธอจู่มือกี่ใบ
ห้าใบถ้วน และลีกของฉันก็ยืนหกพันยังไงล่ะสตองค์
หมื่น
เอาจริงเหรอ
เอาจริงหมื่นห้า ขอสามใบ
เชี่ยโคตรเปลืองอะตายเถอะ
ผ่าน
เชี่ยโคตรเปลืองอะ
กูลงมาใหม่ดิให้กู ซึมเศร้า
เพิ่มลงไปด้วย
มาอีกแล้วเจ็ดคอร์สเจ็ดไอ้ที่เคลียร์ไม่ได้
ผ่านเลย
เทียหน้ามันลงรัด เคียวคอร์สอะไรอ่ะ
ไม่ เค โอ ลด
ลบห้าคอร์ส
ลบห้าลบห้า
ก็เธอจั่ว
ไม่มี เค โอ ไม่มี เค โอ เชี่ยมี เค โอ มีลดในตัวไอ้เหี้ยอย่าง
อันนี้อันนี้ตอนนี้คอร์สอะไรเจ็ด
ตอนนี้เป็นเจ็ดเตะได้เตะได้
ไง ในที่สุด ไปดูน
ฮิว
ในที่สุดก็ได้ลง ตาย
<laughs> เจ็ดเจ็ดพันครับ
เข้า
ผ่านครับ เมื่อกี้คอร์สเก้า ย้อนกันไกลเลย
จ่ายหนึ่งเต้าเส้นซันนี่รีตินหมวกฟางจั่วการหนึ่งไป
สุดยอดมันต้องมันขอรีดด้วยเหรอ
ใช่ครับถ้า leader เรามีท้ายหมวกฟางเป็นเทคเมื่อลงแต่ไอเทคพื้นฐานจะบวกอยู่เลย
อ๋อ อืม
แล้วบอก
มันได้จั่วคืนนะมันโอเคมันได้จั่วคืน
มีเกอร์ด้วย
ใจเย็น
มันจะ
มัน
เกอร์
trigger
กากอ่ะ
นี่โหดสัตว์
มันกากอ่ะ
ตั้งแต่เรือพ่อก็ไม่มีใครได้ trigger อีกแล้ว ใช่ไหมตั้งแต่
มีเรือหรอ ลายสีเขียวอะครับที่สาม
นั้นควรของมันด้วย
แม่งไล่ผม
ไอ้ทัดคอร์สหกพ่อ
โดน นี่ไงฆ่าได้ทุกคนเลยนะ
มันยึดมืออะดิ
ยิงเรือ
มันมาอีกแล้วอ้า
คอสสิบ
อ้าทรมาน
เจ็ดลีด
ไอ้เหี้ยไม่ขอสิบ
รัดด้วย
ทรมานเว้ย มือกี่ใบ
ไม่ถึงหกใบ
แปดพัน
ไม่ตีวงวอนผ่าน
ฮ่าฮ่า เฮ้ยเจือ
โอ้ย น้อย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 
เจลีด
เจ็ดพันชื่อเลยนะ ป้องกันด้วยไอ้เก๋ คือฉันจำชื่อมันไม่ได้นะ
ฉันก็ไม่รู้ชื่อมันเหมือนกัน
ผ่าน
ไม่ยอมตีด้วยเพราะรู้ว่าตายชัวร์
เพราะกูรู้ว่ามึงไม่มีอะไรทำแล้วมึงก็จะยัดมาสิบดอกตีกู เฮ้ยทำอะไรได้ลืม
เมื่อลงถ้ามีคอร์สแปดอยู่ในสนาม แล้วมือของเรามีหกใบหรือต่ำกว่าจะจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ่ะฮะ เชี่ยกูต้อง ล็อกเคาน์เตอร์มันยังไงวะ
ไม่มี
เห็นอย่างนี้คอท่าไอ้สัส
ใช่คอร์สไม่เป็นห้า
โอ้ดูไอ้เหี้ย เห็นแต่นั้นแต่นั้นไอ้เหี้ยคอท่าคอหก น่ารักน่ารักแบบนี้
จ่ายห้าลงแฟรงกี้
เฮ้ยทำอะไรได้ไอ้เหี้ยหาทุกตัวเลยสัตว์
ติดดงไว้ที่แฟรงกี้ด้วยผ่าน
ใน turn ตัวเองถ้ามีคอร์สหก
ในใน turn ฝ่ายตรงข้าม
เอาเหรอไอเตตัวเธอว่ะ
ถ้ามีคอร์สหกอยู่ในสนาม power บวก สองพัน และไม่ถูก เค โอ จากความสามารถ ผ่านเลย
สาคาเทเจีย
ยืน แปดพัน คอร์สเจ็ด
ไม่ถึงว่าคนเรียน
สิบห้า เจ็ด
ห้าหลี
ไม่เข้า
โอ้โห
ไม่เข้าแบบสอง
กูลืม
กูยืดเลยช็อตเนี้ย กูแบบ
เบ่งกล้ามเฉย
พาว บอกแล้ว luffy มันแน่นเหมือนนามิเอ๊ะแปลกๆนะ
ไม่ถึงตูด
อ่าก็ได้
อยากแกล้งอาจารย์บอยไหมกด
เฮ้ย
ได้บอยกี้เลยนะ
อาจารย์บอย กดปั๊บเลยเนี่ย ให้แค่ครึ่งคลิป
ยอมยอมหยิบเองเลย
บนหรือล่างกูหยิบล่าง
บนหรือล่างก็ได้
ชิว
หยิบหยิบเองไม่เอาแล้วกูหยิบเอง
ไม่ต้องตีนะกู
โอ้ยยังเคโอได้โอ้ย
แปดลิตร
ตีด้วย
เออตีแล้วเมื่อกี้ตีไม่เข้าคืน
รับ
แปดลิตร
รับ
ผ่าน แก้คืน
ยังมาตกลงมามันติดรัดเลยนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
ไปละสองพันห้า
โดนโดนไอ้บอนี่รัด เด็กมันไม่มีรัดหรอกลงรัดใส่ผมอัพยังมีลืม รัดมาหมื่นหนึ่ง
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
ความเฮี้ยคือแม่งเตะไม่ได้โค้ดสิบตัวเนี้ย
ไม่ขอสิ
เคลียร์ไม่ได้
มือกี่ใบรู้ว่าเยอะแต่ต้องถามไว้ก่อน
สิบใบ
พุดดิ้งอยู่ไหน
ใส่ไม่ได้เว้ย อีโชว์แล้วกัน
โห
เอาไปเลยสองใบกูให้
กูต้องทำยังไงวะเนี่ย
ไอยก อะไร
อ๋อไปรับไอ้หยก
เด็กที่อะไร
คือมึงไปรับไอ้หยกเหรอ
เด็กที่อะไร
ไหนขอลองดิหมื่นคาตา
เฮ้ยเฮ้ยกันเว้ยกันกันกันเว้ย
ขอสองมือ
กันเว้ย กันเว้ยกันเว้ยกันเว้ย
โอเค
เล่นเมื่อวานแล้วก็ไม่เก็บ
เฮ้ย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 มันรวบมันรวบดงอะไรวะ
ก่อนนะ
ไม่มันติดกันอยู่ไงก็ต้องจับอย่างนี้สิวะ
อ๋อ อยู่ดีมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
แต่ผมไม่เก็บไอ้พงไว้อยู่แล้ว กลับวันกลับวันก่อนเลยกลับเมื่อวานตอนเช้า ใช่ ไอ้ แฟนของแม่ง โอ้หนึ่งที่อะไรขึ้นแพ้ให้ได้หรอมึงอ่ะนี่ก็กูไม่ได้เนี่ยควาย
เฮียถ้ามันไม่ติดเทิร์นฝ่ายตรงข้ามนะโคตรเก่ง
ไอ้เหี้ยที่เดิมไอ้สัตว์
มันโคตรโกง
เท่าเดิมพี่สุดแต้มสัตว์
เจ็ดพันเก้าพันไอ้เฮียแบบตีตัวตี
อยากขึ้นไหมน้องเล่นเกสสิวะ
มีคอร์สแปดสูงกว่าระเบิด
ระเบิดเหรอระเบิดข้อสามเหรอ
ระเบิดคอร์สสองต่ำกว่า
ไอ้มั่ง
สี่บาท
บวกสามพัน
เดียวอ่ะ
หนึ่งหมื่น
เล่นเกสสิน้องรั่วดี จริงๆอ่ะมึงเล่นห้าบาทสามดาวเว้ยขึ้นชัวร์
หมื่นสอง
ไปกี่ดง
แต่รั่ว
ห้าดง
ห้า
หมื่นสองม่อม
หมื่นเอ็ด
หมื่นสอง
ผ่าน
มือกี่ใบอะไรจ้ะ
กี่ใบวะสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดลิตร เก้าเหรียญ
ยาก
หมื่นเหลือ
หกใบ
หมื่นห้า
หมื่นห้าใส่แปดพัน
ขอแปดพัน
เปลืองอ่ะอย่าเลย
ผ่าน
มือเหลือ
เจ็ดใบ
เมื่อไหร่มือมันจะหมดวะ
กูก็ถามมึงเหมือนกันเนี่ยกูเติมไลฟ์มึงไม่มีเติมมึงเอามือมาจากไหนไอ้สัตว์กูงง
จั่วเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่ได้ปามือ เค โอ ไงพี่มันเสียมือแค่เธอละใบอ่ะ
เขามีไลท์ห้า
ตายยัง
เฮ้ยติงหมื่นเอวเอง
ขอสองมือเพื่อกาดตอนนี้
สิบเอ็ด
ได้เลย ติดหนึ่งดง
อืม
ติดทำไมวะเฮียเปลือง
ตีเจ็ดพันเลยนะเว้ย
มันอยากให้เขาติดนะ
มันมาอีกแล้ว
ขออีกหมื่นดิ ยังยังไม่ได้ยังตีไม่ได้ต้องติดก่อนตึ๊บโอเคหมื่น
มันขอคอร์สสิบเหรอ
คอสิบถ้ามีคอสิบในสนาม
เหรอคุณนึกว่าขอแค่คอร์สเออวะ
โคคนนี้ขอคอสแปด เกมโคตรพังไอ้เหี้ย จ่ายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเก่งไอ้เหี้ย
จั่วหนึ่ง
เออ
ผ่าน
ไอ้โคตรเก่งเลยมือกี่ใบก็ได้จั่ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มือหกใบ
เดี๋ยวถ่ายอะไรวะ ยังไม่ถึงกู
เก้าลีด
ปิดปิดซ้ายไปเลย
หมื่น
<laughs> ไอ้นี่มันจนนี่หว่า
บอกบอกแล้วพี่ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม เรียนรู้อะไร เรียนรู้เก็บต่อไป
หมื่นห้า
ไป
ผ่าน
ใกล้ถึงแล้ว ผมเตรียมเตรียมไปตั้งแต่เที่ยงครึ่งเลย
นายจะหมดแล้วใบนั้นน่ะมันมีแค่ใบนั้นนั่นแหละที่เอาฉันลง แม่งลงรุจิเอามา
เยอะมีทุกรัช
อาจารย์เกือบตายอาจารย์ รอดไปนะอาจารย์
สิบห้า
มอง
ไอ้เบอร์
โอ้ยมันมีไอ้เบิร์ดด้วย
ทิ้งหนึ่งทิ้งสองแล้วผ่านเลย
เล่นจ่าทำไมเกมมันตึงวะ
ตึงเหี้ยเลยวะ <laughs> โคตรปัญญาอ่อน
ผ่าน
ท่านแน่วิ่งไม่ออกละสิ
วิ่งไปก็โดนเฮี้ยนี่ตีตาย เก่งจัง luffy เอ๊ะไอ้เพื่อเฮี้ยใบ เค โอ มัน เค โอ luffy ได้ใช่ไหมไม่มีแบบ ยกเว้นมังคีดี luffy
โอ้ยสำลัก ยกเว้นวังกีดี luffy
พระเจ้ามีเทค
เขาจะปุปัง
โอ้ยเชื่อน้อง
เขาจะปุ๊บจั่วสองทิ้งสอง ลาก่อนโง่ ห้าพาวลีเดอร์
โอ้ยโอ้ยแรง
ผ่าน ห้าพันลีเดอร์โอ้เฮียแรง
เถื่อนเจือ เมื่อกี่ใบ
สองไป
ห้าลีด
บล็อกส์ ตาย
หมื่นลีดไม่เติม
อ๋อ มือกี่ใบ
เจ็ดใบ
มือเจ็ดใบรับแม่ง
ผ่านเทิร์น
ไม่ปกติต้องมาเล่นอะไรแบบนี้
เพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าอย่ามาหาทำนะครับ มือเจ็ดใบ
กูไม่สามารถเล่นแบบไม่คิดได้
เจ็ดพันที่ leader
แรงรับ
รับแล้วขึ้นมือแล้ว
ใช่ไวมาก
จริงเหรอมือเขาจะง่อยขนาดเลยเหรอวะ
เฮ้ย อาจจะโดน
เฮ้ยกลัวมือเขาง่อยเฮีย
มีเปลี่ยนมือนะเว้ยมีเปลี่ยนมือนะเว้ย
เปลี่ยนดิเจ็ดลีด
เหลือ
แปด
ถ้าแบ่งห้า สิบสิบเอ็ดสี่สิบสี่สิบเอ็ดสิบสี่
จริงๆผมแบ่งด้งผิดด้วยแหละไม่มีอะไรหรอก
เจ็ด
จริงกูก็ควรจะแพ้ได้แล้วล่ะกูฝืนชะตากรรมอยู่
แปด
อย่างน้อยเลือดพี่ต้องหมด สิบสองลีด
ไปมา จะไป กูทิ้งหัวใจกูเลย
โปะเลยโปะเลยแล้วก็ทิ้งอีกใบหนึ่ง สิบสองลีดกาดมันดิ
สองเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไอ้เหี้ยนั่งนับเลย วิศวกรสองคนไม่นั่งนับเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอ้ยพอดี
บอกแล้วว่าหมดผ่าน
เออตูมสองหมื่น
เมื่อสุดยอดวะเด็กแม่ง
ไม่อยากเล่นเอเนลแล้ว
แม่ลงคาตาเก็บมันคอร์สเก้าครับพี่อี
มึงก็ลืมมันลืมกันหมดเลยไอ้เหี้ยกระบ้ากระบ้า
มันไม่ชินไงไม่ชิน
เกิดมาไม่เคยบวกคอร์ส
ใช่ ปกติเขาลบคอร์ส
เล่นดำมาทั้งชีวิตกูมีแต่ลบคอร์สเขาอะ